แล้วรถไฟออกหน้าย่ากับปู่แล้ว รถไฟ นี่ก็ทำกั้นเวลาหน้าหิมะ กันลมกันหิมะจ้ะ รั้วแบบนี้ก็ทำกั้นเวลานั่น กั้นหิมะ กันลม เวลาหิมะมันลมมันแรงเขาก็กั้นไว้ Grense, eller vad det är? Massa bilar. Eller ferie.
Ingen grense, bare for folk som vil gå tur i fjellet og seile med båt.
Vi får ha hus, hytta og hus, มาพักไปขึ้นภูเขาพวกนักท่องเที่ยวจ้ะ หน้านั้นมันหิมะมาก โอ้ หน้าหนาวเขาก็จะมาเล่นหิมะกันแบบที่ราบๆ แบบนี้ มาจุดหมู่นี้ก็เป็นภูเขาหัวโล้นเหมือนเดิมจ้ะ มันเป็นภูเขาหัวโล้น ไม่มีต้นไม้ต้นไรคือกัน แต่ว่ามีแต่หญ้าเขียวๆ ยังดีกว่าตั้งบนไอ้แถวไอ้อะไรเนี่ย เว้ย นี่แหละก็พูดแล้วก็พูดบูเดอร์ เออ แถวบูเดอร์นั่นหัวเขา มันมีแต่หิน แต่แถวนี้มันเป็นไอ้หญ้าเป็นอะไรเขียวๆ พอชื่นใจหน่อย แต่มันก็สูงคือกันมั้งตา แต่ว่าหญ้ามันเขียวกว่ากันแค่นั้น ตอนนี้ทางรถไฟก็เริ่มมาอยู่ติดกับทางรถยนต์แล้วกัน มีแต่แม่น้ำ ร่องน้ำจืด มันตกไหลลงมากั้นกลางเฉยๆ ตอนนี้ทางรถไฟก็อยู่ติดกับทางรถยนต์แล้วจ้ะ ไอ้ร่องน้ำจืดตั้งแต่อยู่ฟากทางรถไฟนู่นแหละทีนี้ สวนกันไปสวนกันมารถไฟกับน้ำ ร่องน้ำจืด น้ำนั่นน่ะ กับทางรถยนต์เนี่ย สวนกันไปสวนกันมา ทั้งหมดบางทีก็เลยเห็นพวกนักท่องเที่ยวก็จอดรถไว้ที่นั่น แล้วก็พากันขึ้นไปเดินนั่นแหละ เดินจักกี่เดินหาอะไรกันนักหนา <laughs> ก็งงคือกัน หาเก็บผลไม้มองตะวานี่ คนปู่ว่าเขาไปทัวร์กันเนาะ แล้วก็เดินไปเที่ยวกัน คนก็นี่นะจ๊ะ วันหยุดเขาก็พักผ่อน เขาชอบอะไรเขาก็ไป มันชอบไปดื่มไปเข้าเมืองกับเขา พวกชอบขึ้นปีนเขาหา นั่นก็ไปตามความชอบ แผ่นดินก็มีแต่แห้งๆ เนาะ ฝนตกอยู่ตัวตะก็แห้ง เอ้า วันนี้ผู้ใหญ่กล้าแซงแล้วสิ ผู้น่ะ คุณปู่ขับรถตอนแซงกันเด้อ <laughs> เฮ้ย ขับรถแซงเขา โอ้ย จ้ะ อากาศตอนนี้ ไม่กล้าให้ดูท้ายรถก็หลาย ต่างประเทศตักเนี่ย บรรยากาศนี่ก็แยกไปอีกแล้วนี่ เอเซก นู้นรถไฟไปโผล่ทางไหนแก รถไฟไปโผล่ทางไหนอีกแล้ว ภูเขาหัวโล้นยาวไกล ยาวไปนู่น ดูแล้วลื่นตาสบายตาเนาะ แต่ว่ามันก็เหมือนไม่แห้งแล้งคักเนาะ ก็อยู่ตรงนี้สองเฒ่า ของก็เต็มรถคือเก่า แต่ก็ยุบลงเรื่อย กินไปเรื่อย <laughs> ขยดขยอให้มันแน่นไปเรื่อย จ้ะ ฝั่งทางนี้ก็ป่า ก็ทางรถไฟ ตาก็มองดูเห็ดเด้อจ้ะ ย่าไม่ใช่ไอ้ดอกนี่ ไม่ใช่นั่งไปเฉยๆ เด้อเนี่ย ตาย่าก็มองดูป่าเห็ด ตามทางมาก็เจอเห็ดดึงหลายดึง ไม่เคยได้หวัดดีเนาะจ้ะ เพราะว่าไม่รู้ที่ต่อคลิปตอนถึงไหนได้ ดูคุณปู่ที่แซงได้ไหมเด้อ ดูหน้าคุณแซงรถ แซงไปได้เนี่ย คันละ แซงของคันซ้อน คันนี้แหละพากระชานี่ เออ เก่งจังเลย เอ้ย แซงเขาได้แล้วก็ยิ้มเปยเลย ปาวุ้นจิ้นนะจ้ะ ที่พักจอดพัก ไอ้ชมวิวชมอะไรนั่งพักร้อน กินข้าวกินน้ำกัน เหลืออีก 300 กว่ากิโลจ้ะ 340 กว่ากิโลถึงออสโล แต่คุณปู่บอกว่าไม่ได้เข้าในเมืองออสโล แต่ว่าวิ่งผ่านๆ จากฉากรอบนอก มีที่พักที่ได้ให้นักท่องเที่ยวพวกเดินทางพักตามมีทุกจุดเลยจ้ะ นู่นรถไฟไปโผล่อีก เห็นเขาข้างบนนู่นไปนู่น เดินทาง เราก็นั่งไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆ เออ น้ำ ร่องน้ำอยู่ข้างล่างที่นี่ ของน้ำ ร่องน้ำอยู่ข้างล่าง บ้าน yaDao ก็เรียกห้วยน้ำจืด ห้วยน้ำตก ปู่ก็ดูกันไปเรื่อยๆ จ้ะ ระหว่างสามอย่าง หนึ่ง ทางรถยนต์ สอง ทางรถไฟ สาม น้ำจืด น้ำตก น้ำจืด สวนกันไปสวนกันมา เดินไอ้เหมือนไปขนานกันอย่างนี้แหละจ้ะ ตรงนี้ก็มีก็บ้านพักตากอากาศ ป่าเห็ดก็อยู่นี่ก็ได้ หาเห็ดก็ได้ บางหม่อง นี่จะบ้านพักตากอากาศเขา เขาก็มานั่งกินลมชมวิว เก็บผลไม้ดึง ตกปลาน้ำจืดดึง แต่นะฮะ ไอ้มองตะบะอกโซทรุใหญ่
Absolutt.
อากาศ บรรยากาศสองข้างทาง คุณโชเฟอร์เริ่มเหนื่อยแหละ ขับมา 2 ชั่วโมงกว่า เอาแบตเตอรี่ก็ไปเร็วๆ รถขับมายังไม่ถึงชั่วโมงเลย คลิปนี้ย่าก็ไม่ใช่ว่าถ่ายตลอดเลยจ้ะ ช่วงไหนมันน่าถ่ายก็จะถ่ายให้ดู อันนี้ตอนนี้ช่วงนี้ถ่ายทุกระยะ ถ่ายทุกจุดๆ เป็นจุดๆ ไป นี่หนองน้ำใหญ่ เออ ปลาอยู่นี่ นี่นะ แต่ตู้ วัน søtvann ikke sant? Det er søtvann.
Søtvann, absolutt.
นี่น้ำจืดจ้ะ Søtvann คือน้ำจืด หนองปลาอยู่นี่เอง มีนา มี hytta มีบ้านพักตากอากาศอยู่นี่ มาตกปลาพวกชอบพวกนั้นจ้ะ มี hytta บ้านพักตากอากาศหลายหลังเด้ แกเอ้ยน่ะ เพราะมันเป็นหนองน้ำจืด บ้านพักตากอากาศ บ้านเองก็เรียกไอ้ hytta ไอ้พวกนี้ก็เรียก hytta นะจ๊ะ หลายหลังอยู่ หลาย รถจอดแคมปิ้งจอดอยู่นี่ก็มีนี่ ที่ก็ถ่ายไม่ทันแล้วตาลาย ข้างบนนู่นก็มากจ้ะ บ้านพักตากอากาศ บ้านพักร้อนก็ อันนี้ hytta จ้ะ มันสำหรับให้เช่ามั้ง ที่ก็ถ่ายไม่เห็นว่าจะเด้อ มันโอ้ มีหลายอยู่ พักตากอากาศ ก็พามาเที่ยวกัน หนองน้ำใหญ่อยู่นี่อีกอันนึง Det er Sørvann, stor Sørvann også der. Den er side. Nu jeg vet hvorfor mye hytta her. มิน่าล่ะ เพราะมันเป็นหนองน้ำใหญ่อยู่นี่นี่เอง มีแต่บ้านพักตากอากาศเด้อจ้ะ โอ้ สวยเนาะ สวยเลยค่ะ อันนี้ นี่ก้อนคือก้อนหญ้าเขาก็อัดไว้ให้งัวด้วยจ้ะ เขาเกี่ยวแล้วเขาก็อัดไว้ให้งัว ให้แพะ ให้แกะ ให้สัตว์เลี้ยงเขานั่นแหละจ้ะ บรรยากาศสวย คนแถวนี้ส่วนมากก็เป็นทำฟาร์มแพะ ฟาร์มแกะ ฟาร์มวัวเนาะค่ะเนาะ เป็นแบบนี้มีแต่ป่าหญ้า ทั้งนี้ ตอนนี้เวลานี้มีแต่ป่าหญ้า ตั้งแต่ว่าแถวตังทรอนเฮียมนั้น มีแต่ป่าข้าว ฟาร์มข้าว มีแพะมีแกะกัน แล้วก็มีกวาง มีไอ้งัว มีแม่กระจอก ก็มีป่า ฟาร์มข้าวไง แต่ตอนนี้ไม่เห็นมีฟาร์มข้าว เมื่อเกี่ยวไปแล้วเลยปลูกหญ้านี่ เนี่ยจะเป็นก้อน
Se om det er rett ut der.
ฮะ เป็นแต่ฟาร์มทั้งนั้น เต็มแต่ฟาร์ม สวยสวยบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ เหมือนไปเชียงใหม่เชียงรายเลยเนาะ บรรยากาศลอดถ้ำออกมาแล้วตอนนี้ ทางแคบ หลืบเขา ช่องเขา ตก เป็นตาย้านเนาะ หันใจไม่ออก <laughs> คนกลัวความแคบ แคบมาก เมื่อกี้ลืมดูป้าย จักกิโลไปโอสโลตอนนี้ นี่เรามาได้นั่นแหละจ้ะ ก็ประมาณเกือบครึ่งทาง คือครึ่งทางจากทรอนเฮียมมาโอสโลนี่แหละ ตอนนี้เราอยู่ในหลืบเขา ทางนี้ก็ทางรถไฟนี่ นี่จ้ะทางรถไฟ มีรถไฟก็มาอยู่ก็รถยนต์แหละ แล้วก็ทางใต้นี่ก็เป็นร่องน้ำที่ว่าน้ำตกไหลลงมาที่ว่าน้ำจืดน่ะ จะประมาณนี้ค่ะ ก็อยู่ทางนี้เหมือนเดิม ปู่กับย่าสองเฒ่าลอยๆๆๆ เดินทางรถยนต์กับทางรถไฟขนานกันไปก็คู่ก็ เขาเรียกอะไร โอ้ย บ้านท้องน้ำตกน่ะ ลงน้ำจืดน่ะจ้ะ ย่าก็เรียกไม่ถูกเลย ก็จะเรียกอะไร ดูน้ำตกไหลลงนู่นเห็นไหม สวยนะ น้ำตกไหลน้อยๆ เห็นเลยเนาะตรงนี้ น้ำตกจ้ะ ช่องแคบ ช่องแคบ ระหว่างตีนเขาชนกัน ถ้าใครไปบ้านนี้ก็เรียกเหวเนาะ หลืบเขาเหรอ เป็นเหวนั่นแหละ ตามไหล่เขาก็สวยนะเนาะ บรรยากาศสวยๆ เมื่อกี้ย่าหลงนี่ไปไง ตอนแรกถ่ายทั้งไอ้นู่นบนจดปั๊มไอ้บ่อเติมไอ้ไฟฟ้า หยุดเกือบ 2 ชั่วโมง รวมๆ กันก็ 2 ชั่วโมง รวมจากไอ้เขาออกนั่นดา ก็คุณปู่พอดีก็ไปเติมแก๊ส เติมไฟฟ้า แล้วก็พานเข้าห้องน้ำ แล้วก็คุณปู่ขึ้นมาของีบ งีบก็มาตอนแกตื่นขึ้นก็แบตเตอรี่ได้ 99 ก็เลยพานเข้าห้องน้ำกลับมาก็เต็ม 100 พอดี ก็พากันออกเดินทางต่อ <coughs> นี่ก็เหลืออีก 300 โล อีก ก็ระหว่างไอ้ทรอนเฮียมเนาะ ไปออสโลจ้ะ เหลืออีก 300 โลจะถึงออสโล แต่ผ่านลิลลาสตรึมก็เหลือไม่พอ 100 โลจ้ะ ลิลลาสตรึม มีแบตเตอรี่หลังจาก 100 มาถึงนี่ ก็ตอนแรกว่าดาวพูดผิดนะจ๊ะ ว่าจะผ่านไอ้ออสโลก่อนลิลลาสตรึม แต่มาดูป้ายแล้วว่าลิลลาสตรึมก่อนนี่ อันนี้ไม่ใช่ป้ายกัน ไปสาย E6 ตลอดจ้ะ ป้ายนี่มันเหลือเท่าไหร่ก็ดู นี่จ้ะ ป้ายเขาบอกอยู่นี่ ทางรถไฟกับมาตีคู่ขนานกับทางรถยนต์เลยจ้ะ นี่ทางรถไฟกับทางรถยนต์ตีคู่ขนานกันเลยตอนนี้ รถไฟ <laughs> น้ำไปทะเล น้ำจืดก็อยู่ฝั่งทางรถไฟไปอีกนิดนึง ไปเฮ็ดแต่เดิน สวยเนาะ มัน Hva heter den, jeg vet ikke. บ้านเมืองก็อยู่ตามไหล่เขาสวยอยู่ สวยสวยจ้ะ แต่หมู่บ้านชื่ออะไรรู้ แต่ก็ทางนั่นแหละ ทางผ่านคือเก่าแหละจ้ะ เราก็มุ่งหน้าไปลิลลาสตรึม ไปออสโลเหมือนเดิมเหมือนเก่า ดูบ้านเขาเมืองเขา Ringebu โอโร โรส Brandstasjon สะพานข้าม Se på neste นี่ ผู้ชิด ป้ายเขาชื่ออะไรกัน Hva heter det? Anta, Anna. Hva heter det?
Atna, det er ikke det, jeg tror det er Vinstra, det.
ดูป้ายข้างหน้านี่จ้ะ ชื่ออะไร โอ้ย โอสโลเท่าไหร่ 237 ลิลละ 57 59 นี่ค่ะ จะไปเก็บไว้ดูไม่ทัน
En time til Lillehammer.
En time.
En time til Lillehammer.
อีกชั่วโมงนึงถึงลิลลาฮิมมาละ เอ้ย ลิลลาฮัมมา ลิลลาฮัมมา <laughs> บ้านก็อยู่บนเขา ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็มีคุณจ้ะ มีบ้าน บ้านก็ฟาร์ม ไปอยู่บนยอดเขานู่น สูงจ้ะ สูงลิบเลย บ้านฟาร์ม หมู่บ้านบนเขาวันนั้น ตามเขาข้างบนสุดนู้นเนี่ย ขาวๆ นี่มันโรงงานหรือหมู่บ้านจ้ะ เออ ทำไมบัง จ้ะ เห็นไหม จักมันบ้านหรือโรงงาน ตายาก็ไม่เห็นหน อันนี้ก็น้ำจืดเลยจ้ะ โอ้ย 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 มุ่งหน้าไปทางโอสโล ไปลิลลาสเตริมอยู่แล้ว ลิลลาสเตริม จะมันเป็นอะไร คือเป็นสกีนี่คือยังมันยาวขึ้นมา แล้วก็มีตึกหลายอันอยู่ สวยนะเนาะ สวยอยู่ ก็อยากนั่งตะมองอยู่นี่คือเก่า <laughs> คุณปู่ได้นอนตื่นหนึ่งจบเกือบชั่วโมง แกก็มีแรงขึ้นแหละ หมู่บ้านเขาก็น่าอยู่ดี ตามไหล่เขา แต่มันเป็นนี่มันเป็นเวิ้งแห่งลุก เป็นหุบเขาแบบมันอยู่กัน อันนี้ก็เป็นน้ำจืด หนองน้ำใหญ่ บนนี่ก็กว้างไปหมด เขาก็ไม่ใช่เขาหัวโล้นแท้ ก็ไม่ใช่เขาหินแท้ ไอ้เขามันอันแท้กำกา คันตะแล่นคือเฮ็ดมันปูก็จิหลายเนาะ ช่องนี้เนาะ ตรงนี้แบบนี้ แต่ไม่ใช่เขาสูงสุดนะ วิวสวยเนาะ สวยๆ จ้ะ สวย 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 บรรยากาศบ้าน ตามทางไประหว่างทรอนเฮียมไปโอสโลคือก็อีกไม่ถึงชั่วโมงแล้วจ้ะ จะถึงลิลลาสเตริม ถึงลิลลาสเตริมอีกสัก 2 ชั่วโมงก็ถึงโอสโล ถึงโอสโลแล้วก็อีกไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงไอ้มอส ถึงมอสแล้วก็ถึงซับสเบิร์ก ก็ถึงบ้าน yaDao จากเมืองอะไรจ้ะ ก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนาะ ก็น่าอยู่สองฟาก สองฟากฝั่งนี่จ้ะ นี่ก็น้ำจืด เป็นเคียงคู่มากับทางรถยนต์ โอสโล 189 ลิลลานิเตน ลิลลาสตรุม ลิลลาฮัมเมอร์ 19 กิโล 19 กิโลนี่ก็ประมาณ ขับจักนาที ประมาณไอ้ไฟฟ้าก็ใกล้จะหมดแล้ว นี่ก็เวลาบ่าย 2 ของนอร์เวย์แล้วจ้ะ ชูเขาแหละ ย่าไม่ไหว <laughs> โชเฟอร์กันได้นอนหน่อยนึงก็มีแรงหน่อยนึงเลย ย่านั่งหอบพิงหมอน นั่งคุกเข่านั่งนั่น นี่เข้าเขตลิลลาฮัมเมอร์แล้วจ้ะ ด้านข้าง ด้านหน้าทางนี้จ้ะ แต่ยังไม่ทันถึงเข้าเมืองหรอก แต่ว่าเริ่มเข้า นั่นเขา ชุมชนเขา ไอ้เขตของเขาเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้ ร้านค้าทำไมทำแปลกๆ ขายวัสดุก่อสร้างอะไร ทำแปลก วัสดุก่อสร้าง <laughs> สร้างแปลกๆ ทำเป็นชั้น นี่คือจะเข้าเขตชุมชน เขตเข้าเมืองแล้วจ้ะ เพราะรถติดไฟแดงติดอะไรตะพึดเลยทีนี้ ย่าก็นั่งหลับเมื่อกี้ รถคุณปู่เบรก รถมันติดไฟแดงก็เลยเบรก ก็เลยตื่น ก็เลยถามคุณปู่ว่าถึงไอ้ลิลลาฮัมเมอร์แล้วนี่ ว่าใกล้แล้ว ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วจ้ะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว อ้าว ทูเนลอีกแล้ว ลอดถ้ำอีกแล้วพี่น้อง แต่ถ้ำน้อยๆ ดอก เพราะว่ามันทำรถผ่าน รถคนวิ่งผ่าน ถ้ำตอนนี้ใช่ไหม ถ้ำนี้ไม่ใช่ จะลอดใต้ภูเขา จะตื้นๆ หนึ่งดอกนี่ ถ้ำนี้สั้นๆ ถ้ำนี้สั้นๆ ไม่ยาว ไปที่ไหนเนี่ย บ้านเมืองก็ Kjerne Lillestrøm da, kanskje.
Men, ja.
Ikke til deg.
Lillestrøm, Lillehammer, mener du?
เออ Lillehammer เออ นั่นแหละ เดี๋ยวหน่อยก็สั้น
Ja, Lillehammer.
เออ Lillehammer ที่ฝั่งนี้จ้ะ เอารถบัง ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น รถก็วิ่ง แม่น้ำกว้างใหญ่สองข้างทาง ก้อนหญ้า แต่ไม่ใส่ถุงยาง ไม่ใส่ไอ้ถุงปุ๋ยถุงยาอะไรเลย <laughs> ก้อนโคโลเลยจ้ะนี่ กระตากระตา อีกแบบหนึ่ง แบบนี้จ้ะ แบบยังไม่ใส่ห่อถุงยาง ปกติก็จะห่อถุงปุ๋ยขาวๆ เนาะ ฟาร์มอันนี้ไม่ห่อ ก็น่ารักไปอีกแบบ สะพานจ้ะ สะพานเลยลิลเลฮัมเมอร์มาแล้ว เป็นสะพานโอสโล 153 นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำจืดจ้ะ มันจากเมืองอะไร Den er ikke Lillehammer, ikke sant?
Nei, bare det, ja.
Kjører forbi allerede.
Ja.
สถานีต่อไปก็ออสโล 150 กว่าโมง เอ้ย 150 กว่ากิโล โอ้ย ใช่ ต่อเนาะ จะไปเกี่ยวลูกอมให้คุณปู่ได้แล้วแกไอ้อม เดินทางต่อไปออสโลเนาะจ้ะเนาะ คุณต่อ ใช้เวลา 153 กิโลนี่ก็ใช้เวลาสักประมาณมาก 3 ชั่วโมง ปากพอประมาณก็ 2 ชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงจ้ะ ที่จากออสโลไปบ้าน yaDao ก็อีกชั่วโมงกว่าๆ คุณปู่ว่า แต่ที่เสียเวลาต้องเติมนะ ไฟฟ้าอีกนี่แหละจ้ะ ไฟฟ้าก็เหลือแค่ 59 เติมไฟฟ้าทีก็ต้องหยุดเกือบ 2 ชั่วโมง อันนี้ก็จะบ่าย 3 เร็วๆ นี้แหละ นี่ก็ทำน้อยๆ อันนี้ก็เข้าเขตออสโลแล้วจ้ะ อันนี้ก็แต่ว่าไม่ได้เข้าในชุมชนดอก ไม่ได้เข้าในตัวเมืองดอก คุณปู่ว่าขับรถฉากรอบนอกเฉยๆ เราจะเตลิดไปบ้านที่ yaDao ซื้อใหม่จ้ะ Hva heter gården igen?
Fredrikstad.
เฟรดริกสตา พวกย่าจะไปเฟรดริกสตา ไปจากออสโลนี่ก็ถ้าไปแถวมอส ไปแถวลิกเก ไปนั่นแหละจ้ะ แล้วถามไอ้ซับสเบิร์ก แถวนั่นแหละ อยู่ข้างกันนั่นแหละ ทางซับสเบิร์กกันแหละ บ้านลิกเก เอ้ย ชื่อบ้านใหม่ ลืมอีกแก ถามคุณปู่แล้ว จะด่าหัวเอา เพราะว่าติดอยู่ไม่ไกลชายแดนสวีเดนดอก ขับรถไปออสโลก็ขับไปชายแดนไปฝั่งสวีเดนกับออสโลไกลกว่านิดนึง เพราะซื้อของให้ต่างชาติอยู่นั่นแหละจ้ะ ลอยๆ ลอยๆ ลูกสะใภ้โทรมาถามข่าวแหละ ว่าทำน้ำยาขนมจีนไว้รอแล้ว แม่อยากกินขนมจีนนี่เหนื่อยจ้ะ รถก็ติดติดมาตั้ง 20 กว่านาทีนะ แต่เริ่มเข้าเขตมาแล้วจ้ะ แต่ว่าติดไม่ใช่ติดแงกดอก ติดได้ไปเรื่อยๆ เพราะคนกันนี่เขาขับรถเขาจอดรถ เขาไม่จอดติดกันคือบ้านเมืองไทยเราจ้ะ นี่แหละ อย่างรถติดเขาก็จอดกันห่างๆ อย่างกันนี่ ถ้ารถจอดเราก็ยังจอดใกล้กัน แต่ถ้ารถนี่ก็คือว่าติดไฟแดงติดไอ้นั่นเขาเรียกติดจ้ะ นี่ออสโลแล้ว นี่ออกพ้นเขตออสโลก็มุ่งหน้าเข้ามอสไปนู่นแหละ ไว้บ้าน yaDao อยู่แหละจ้ะ นี่เมืองหลวงของนอร์เวย์ด้วยจ้ะ เขตนี้ เขตเมืองหลวงของนอร์เวย์ เขตตัวเมืองได้ถ่ายดู เขตในชุมชนเมื่อกี้ผ่านมาแล้ว ชุมชน แต่ออสโลมันเป็นเมืองใหญ่เนาะ อยู่ใหญ่คัก รถไฟก็วิ่ง เป็นทุกฟืนไม้ ท่อนสูงท่อนไม้ รถไฟจ้ะ
Åh. Feil, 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 feil.
เฟ่เหรอ
Ja.
โอ้ ตอนนี้ก็มาผิดทางจ้ะ คุณปู่เลยทางเข้าไปยอตบอย เพราะบ้านย่าต้องผ่านเส้นทางยอตบอย เพื่อไปบ้านใหม่ทางไอ้เฟรดริกสตาดจ้ะ อยู่ชายแดนสวีเดนเนาะจ้ะ คลิปนี้จะไว้แค่นี้จ้า เข้าโอสโลก่อน แล้วหาทางกลับบ้าน